เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้าย หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ คลิปวิดีโอนี้มีคำตอบ ก่อนอื่นนะครับ ทวนกันเล็กน้อยว่าเงินบำนาญนะครับ คือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิตนะครับ ซึ่งผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย และจะมีการบวกเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ สิบสอง เดือนนั่นเองนั่น นะครับ นั่นก็คือถ้าเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนไปแล้วนะครับ ทุกๆ สิบสอง เดือนนะครับ ก็จะได้เพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง สูตรคำนวณนะครับ มันจะเป็นทั้งหมด สอง สูตร คือสูตรแรกกรณีจ่ายครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ แบบเป๊ะๆเลยนะครับ ก็ใช้นะครับสูตรนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีการก็คือ ยี่สิบ คูณเงินสมทบหาร หนึ่งร้อย นะครับ ก็เท่ากับเงินบำนาญ ส่วนสูตรที่สองนะครับ ก็ต้อง บวกนะ เพราะว่าเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน มันก็จะมีการบวกวงเล็บ หนึ่งจุดห้า คูณจำนวนปีที่ส่งประกันสังคมมา อ่า จำนวนปีส่วนเกินที่ส่งประกันสังคมมานะครับ แล้วก็คูณด้วยเงินสมทบแล้วก็หาร หนึ่งร้อย นั่นเอง เดี๋ยวเราไปทำในตัวอย่างกันนะครับ ไม่ต้องกลัวทุกๆท่าน จะคำนวณเป็น เรามาดูตัวอย่างแรกนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา สามสิบห้า ปีนะครับ จำนวนเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ เรามาคิดกันนะ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ วิธีการผมเอา สามสิบห้า นะครับ จำนวนปีที่ส่ง ลบนะครับ สิบห้า ปีนะครับ เท่ากับ ยี่สิบ ปีที่จะได้เพิ่ม เอ่อ ยี่สิบ ปีนะครับ เท่ากับ ยี่สิบ ปี สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ ยี่สิบ บวก สามสิบ เป็น ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ คูณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท แล้วก็หาร หนึ่งร้อย นะครับ เพราะมันเป็นเปอร์เซ็นต์นะ เท่ากับ หกพันสี่ร้อย บาทนะครับ เป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่สอง ทำงานส่งประกันสังคม สามสิบ ปีนะครับ จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปี หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวกกับ ยี่สิบสองจุดห้า เป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ เท่ากับเงินบำนาญ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปี สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวกกับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มมาเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ เท่ากับ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ บาท เป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปีจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ ยี่สิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีนะครับ ห้า ปีส่วนเกิน หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ได้เพิ่มมาเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ เท่ากับ สามพันห้าร้อยยี่สิบ บาท เป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิตนะครับ ต่อมานะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา สิบห้า ปีนะครับ จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท สิบห้า ปีเป๊ะเลยนะครับ ก็เอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละคูณนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณเงินสมทบ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ หาร หนึ่งร้อย นะครับ ก็เท่ากับ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ เป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิตนะ นี่คือตัวอย่างนะครับ การคำนวณเงินบำนาญจากประกันสังคมนะครับ จะเห็นว่าผมมีตัวเลขนะครับ ตัวแรกคือจำนวนปีที่คุณส่งประกันสังคม โดยเริ่มนับนะครับ ประกันสังคมเริ่มมีการนับ หรือมีการเก็บสะสมเงินกรณีบำนาญชราภาพเนี่ย วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง นะครับ ก่อนหน้านั้นไม่ได้นับนะครับ ไม่ได้ ทำการเก็บไว้ เพราะฉะนั้นวิธีการ ดูว่าเราเนี่ยนะครับ ส่งประกันสังคมมานะครับ เท่าไหร่แล้ว ส่งเงินสมทบเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ลองเอา จำนวนปีที่คุณส่งมาหลังจาก นะครับ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง อ่ะ เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ นับมาว่าคุณส่งมาประมาณกี่เดือนกี่ปีแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้มีการเรียกเก็บ เพราะฉะนั้นบางท่านเนี่ยทำงานส่งประกันสังคมมา เอ่อ ทำงานนะครับ มาตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วจะไปเหมารวมว่า คุณ เอ่อ จะไปเหมารวมว่าคุณส่งเงินสมทบกรณีชราภาพเนี่ยมา สามสิบ สี่สิบ ปีนะครับ เหมาไม่ได้นะ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มเก็บเองนะครับ ก็ระมัดระวังหน่อยวิธีการคำนวณ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ถูกต้องนะครับ มันจะคลาดเคลื่อน เรามาดูตารางหน่อยนะครับ เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสอง พันแปดร้อย บาทนะครับ จำนวนปีที่ส่ง นะครับ ต่างกันก็ทำให้บำนาญต่างกันเช่นเดียวกัน อย่างเช่นส่งประกันสังคม สามสิบห้า ปีได้ หกพันสี่ร้อย บาท ส่ง สามสิบสี่ ปีได้ หกพันสองร้อยแปด บาท ส่ง สามสิบสาม ปีได้ หกพันสิบหก บาท ส่ง สามสิบสอง ปีได้ ห้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่ บาท ส่ง สามสิบเอ็ด ปีได้ ห้าพันหกร้อยสามสิบสอง บาท ส่ง สามสิบ ปีได้ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ส่ง ยี่สิบเก้า ปีได้ ห้าพันสองร้อยสี่สิบแปด บาท ส่ง ยี่สิบ แปด ปีได้ ห้าพันห้าสิบหก บาท ส่ง ยี่สิบเจ็ด ปีได้ สี่พันแปดร้อยหกสิบสี่ บาท ส่ง ยี่สิบหก ปีได้ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ส่ง ยี่สิบห้า ปีได้ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ บาท ส่ง ยี่สิบสี่ ปีได้ สี่พันสองร้อยแปดสิบแปด บาท ส่ง ยี่สิบสาม ปีได้ สี่พันเก้าสิบหก บาท ส่ง ยี่สิบสอง ปีได้ สามพันเก้าร้อยสี่ บาท ส่ง ยี่สิบเอ็ด ปีได้ สามพันเจ็ดร้อยสิบสอง บาท ส่ง ยี่สิบ ปีได้ สามพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ส่ง สิบเก้า ปีได้ สามพันสามร้อยยี่สิบแปด บาท ส่ง สิบแปด ปีได้ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาท ส่ง สิบเจ็ด ปีได้ สองพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ บาท ส่ง สิบหก ปีได้ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาท ส่ง สิบห้า ปีได้ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ นี่คือ นะครับการจำนวนปีนะจำนวนปีที่ส่งประกันสังคมนะครับด้วยเงินเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ หลายท่านอาจจะมีคำถามว่าไอ้เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยมันมาจากไหนนะครับวิธีการคำนวณ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยก็คือเอาช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงอ่ะนะครับ มาบวกกันทั้ง หกสิบ เดือนเลยมาบวกกันแล้วหารด้วย หกสิบ นะครับก็เท่ากับเฉลี่ยแล้ว นะครับเฉลี่ยเงินสมทบทั้งหมดนะครับ ได้เท่าไหร่นั่นแหละเอาตัวนั้นแหละมาคำนวณมาคิด นั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝาก แอดไลน์ เอส เอส โอ ไทยนะครับของประกันสังคมหน่อยเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เขาหน่อยนะครับเช็คสิทธิ์ได้ครบจบในที่เดียวไม่ว่าจะเป็นการเช็คเงินสมทบชราภาพเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติเปลี่ยนโรงพยาบาลแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับเพื่อเข้าไปตรวจเช็คด้วยตัวคุณเองได้เลยนะครับนี่หน้าตาจะเป็นในรูปแบบนี้นะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยใครมีคำถามเกี่ยวกับประกันสังคมสามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมมาตอบคำถามให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสวัสดีครับ